สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BQ Channel นะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่บนเรือเฟอร์รี่นะ เราตีตั๋วตอน1 ทุ่มนะครับ เรือหมดพอดีก็รอเรือตอนนี้เพิ่งจะได้ขึ้นนะครับ เพิ่งจะได้ขึ้นเรือมา เรือนี้เป็นเรือลำเล็กนะครับ จุ รถได้ประมาณ 20 คันนะครับ เป็นเรือเฟอร์รี่เที่ยวสุดท้ายนะครับ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างแรงนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ กำลังจะข้ามจากฝั่งพื้นดินนะครับ ไป ที่เกาะนะครับ เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ ใช้เวลาจากที่เขาพูดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 40 ถึง 45 นาทีนะครับ เราจะไปถึงเกาะช้างในเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เรามากันดึกครับ แวะหลายที่ได้เที่ยวสุดท้ายพอดีนะครับ นี่ก็ให้ดูอยู่ท้ายเรือนะครับ เพราะว่า มุมอื่นเนี่ยนะครับ จะแสงน้อยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BQ Channel นะครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่ที่ บนทะเลนะครับ บนเรือเฟอร์รี่อยู่กลางทะเล อยู่กลางทะเลนะครับ กลางทะเลอ่าวไทยข้ามจากฝั่งมาที่เกาะช้างนะครับ นี่จะให้ดูภาพบนเรือแล้วกันนะครับดู วันนี้เรามากันดึกหน่อยนะครับ ก็เลย ยังไม่มีภาพบรรยากาศช่วงกลางวันนะครับ น่าจะเป็นช่วงขากลับนะครับ ก็จะมีการ Liveสดในช่วงกลางวันอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ถ้าใช้กล้องส่องไปที่ข้างนอกเนี่ย น่าจะ เห็นเป็นไฟ สลัวสลัวนิดๆนะฮะน่าจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ดูท้ายเรือก็มีไฟค่อนข้างแสงค่อนข้างดีนะครับ วันนี้พื้นที่ว่างนะครับ เนี่ยยังรถเรือยังได้อีกหลายคันครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามจากฝั่งนะครับ ไปที่เกาะช้างนะครับ เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ นั่งเรือเฟอร์รี่นะครับ ค่าโดยสารนะครับถ้าเป็นรถเอารถมาก็120 บาทแล้วก็ถ้าเป็นคนก็คนละ80นะครับ เรามากัน6คนด้วยกันก็6 8 48บวกอีก120เป็น600พอดีนะครับก็หารกันตกคนละ100 บาทครับไปกลับ100ไป100กลับ100นะครับ ก็ ค่าโดยสารก็โอเคนะครับไม่แพงมากนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่ชั้น2นะครับ รถนี่จะจอดอยู่ชั้น1เราขึ้นมาชั้น2มาถ่ายรูปวิวนะครับมาถ่าย รูปต่างๆอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มนะครับคลิปเต็มสำหรับ เกาะนะครับเราก็จะมีคลิปเต็มต่อไปประมาณสัปดาห์หน้านะครับหลังจาก Liveสดนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศในช่วงเวลาต่างๆสถานที่ต่างๆมาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ